มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 3 ค่ะกับช่วงของ Entertain News ค่ะข่าวแรกวันนี้ค่ะในเว็บไซต์ของสยามดาราค่ะ
Entertain News ค่ะ
เริ่มต้นข่าวแรกกับข่าวของหนุ่มคนนี้เลยดีกว่านะคะหนุ่มค่ะขอโทษค่ะสำหรับนางเอกสาวคนสวยค่ะเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์ค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราต้องบอกแล้วว่าดูนะคะเหมือนว่าความรักของเธอเนี่ยกำลังไปได้สวยหรูเลยนะคะกับแฟนหนุ่มที่เป็นนักแสดงชาวเมืองผู้ดีค่ะ กับนะคะนิโคลัสโฮค่ะ
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดค่ะนะคะเจโลนี่ค่ะคือไม่ใช่เจนนิเฟอร์โลเปซค่ะคือเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เนี่ยค่ะต้องบอกว่าเธอต้องอกหักช้ำรักเสร็จแล้วเพราะว่าฝ่ายชายทิ้งเธอ
เออ ค่ะ
วันนี้ค่ะในสยามดาราพาดหัวข่าวแบบนี้นะคะว่าเอ้าฉันผิดเหรอเนี่ยลอเรนซ์ดังเกินไปแฟนขอเลิกเฉยเลยนะคะเขาบอกว่าความดังมากไปก็เป็นความผิดซะอีกนะคะ
เอา ค่ะ
เมาส์กันให้แซ่ดค่ะว่าเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นางเอกสาวคนสวยดาวรุ่งมากฝีมือ ดีกรีออสการ์ค่ะ โดนนิโคลัสโฮลแฟนหนุ่มนักแสดงชาวเมืองผู้ดีนะคะ
ค่ะ
ทิ้งค่ะนะคะ และที่สำคัญค่ะแฉด้วยนะคะว่าไม่อยากคบผู้หญิงนะคะ ที่มีชื่อเสียงมากเกินไปเดี๋ยว
เอา ผิดซะอีก
ก่อนคุณจะคบกันน่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นดาราสาวในดีกรีออสการ์
ชื่อนางอีกต่างหากด้วย
ใช่คุณก็รู้อยู่แล้ว แล้วอยู่ดีคุณทิ้งเขาเพราะว่าเขามีชื่อเสียงเกินไป
อืม ดังเกินไปเออ
นี่ไง นี่ไง และที่สำคัญนะเขายังบอกว่านะตัวนิโคลัสเคจยังบอกว่าตัวเจโลเองนะคะชอบเป็นคนที่เปิดเผยแบบสุดๆนะคะทำให้เวลาที่เขาคบกันเนี่ยรู้สึกว่าอึดอัดและเขาเนี่ยไปไหนมาไหนเนี่ยก็ถูกจับตามองตลอดเวลานะคะ
อืม
และที่สำคัญค่ะ แต่ประเด็นมันไม่อยู่นี้กับมันมีข่าวตรงข้ามว่าจริง ๆ แล้ว ที่ทางนิโคลัสโฮเนี่ยขอเลิกกับเจนนิเฟอร์โลเรนซ์นะคะเพราะว่าฝ่ายชายค่ะกำลังไปปิ๊งกับไลลี่คีโอ
ค่ะ
ดาราสาวนะอินดี้หลานสาวคนสวยของเอลวิสเพรสลีย์ต่างหาก
แต่ว่าด้วยความที่อยากจะเลิกเลยใช้แค่ข้ออ้างว่าฝ่ายหญิงชื่อเสียงดังเกินไปเนี่ยนะ
และหาเหตุผลนี้ ใช่ ชื่อเสียงดังเกินไป ฉันก็เลยทิ้งเธอซะเลย
โอ้ย
นี่ไง นี่ไงล่ะ เขาว่ากันไปนะเขาบอกว่าลอเรนซ์กับโฮเนี่ยปิ๊งกันฮะจากกองถ่าย
ค่ะ
The X-Men ค่ะนะคะในปี 2011 ค่ะ แต่ก็เคยแยกทางกันไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วก็กลับมาควงกันใหม่อีกรอบ หลังจากที่มีโอกาสมาจะเอกกันนะคะในภาคต่อของ X-Men นะคะ จนกระทั่งเนี่ยมาโดนลืออีกระลอกว่าเลิกกันอีก
ค่ะ
คือพูดง่ายว่าเลิกกันทั้งหมดเนี่ย2 ครั้ง
อือหือ
เพราะฝ่ายชายเบื่อเจลอนะคะ นิยมเสพความมีชื่อเสียงเป็นที่สุด คือไม่ว่าจะฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะ อยากจะทำอะไรเนี่ยต้องเป็นข่าวหมด
เออ
แม้แต่ว่ายืนอยู่ระเบียงอพาร์ตเมนต์ก็ต้องเป็นข่าว
ก็ต้องเป็นข่าว
ในขณะที่ฝ่ายชายเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยชอบเรื่องของการมีข่าว
อืม
รู้สึกว่าอึดอัด แต่ถามนิดนึงว่าถ้าเกิดคุณไม่อยากมีข่าว คุณมาอยู่วงการทำไม
เออ ก็นั่นน่ะสิถูกต้อง
ถามแค่นี้ นะ และที่สำคัญเขาบอกว่านะคะความที่นะคะตัวเจลอนี่นะคะเป็นคนที่ชอบเปิดเผยมากจนเกินไป
ค่ะ
ทั้งจากการแสดงออกทางการพูดแล้วก็กิริยาการกระทำเลยทำให้ฝ่ายชายเนี่ยรู้สึกอึดอัดแบบสุดๆด้วยสาเหตุนี้เองค่ะลอเรนซ์เลยเสียใจมากเพราะใครจะคาดคิดว่าไอ้ความที่เธอเป็นคนพูดอย่างไม่คิดเปิดเผยนะทั้งคำพูดวาจาแล้วก็การกระทำของเธอเนี่ยนะคะจะนำมาซึ่ง
อืม ค่ะ
ความเสียใจในครั้งนี้รวมไปถึงความทะเยอทะยานนะที่อยากจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียง
อือหือ
อันนี้ไม่แปลกเพราะทุกคนที่เป็นนักแสดงแน่นอนทุกคนแสดงละครหรือว่าภาพยนตร์อยากจะมีรางวัลเชยชมทุกคน
ใช่แล้วเรียกได้ว่าเป็นการเป็นรางวัลที่การันตีคุณภาพของตัวเอง
ถูกไหม การันตี ใช่ทุกคนอยากจะมีแน่นอนหรือจะบอกว่านิโคลัสโฮคุณไม่อยากได้ไม่ใช่
อืม ก็อยากได้ทุกคน
ทุกคนอยากได้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นนี่ไงมันเลยกลายเป็นประเด็น Talk of the Town นะคะและตัวเธอเองนะก็ยอมรับนะจะเป็นสิ่งผิดนะเจนพูดกับคนใกล้ชิดว่าเจนน่ะโศกเศร้าเสียใจมากเธออยากจะคืนดีกับเขาหลังจากที่เขาทิ้งเธอไปพวกเขายังคุยกันอยู่นะแต่นิโคลัสเลือกมองไปข้างหน้าแล้วนะคะและที่สำคัญน่ะตัวนิโคลัสเองเนี่ยเขาไม่ชอบที่เจนเนี่ยหลงไหลกับความมีชื่อเสียงนะคะเขาบอกเธอตรงๆว่าไม่ชอบเดทกับดาราระดับแถวหน้าเฮ้ย
อื ม โอ้ยงงว่ะฉันงงกับเธอ
ไม่ชอบเดทกับดาราระดับแถวหน้าแต่คุณตัดสินใจคบเขาตั้งแต่แรกปะ
ถูกต้องถ้าเกิดว่าแบบไม่ชอบคนที่มีชื่อเสียงหรืออะไรก็ช่างใช่ป่ะตั้งแต่แรกก็ไม่ควรคบ
อ่ะฮะ ก็ไม่ ก็อย่างนี้ดีกว่า ไม่ควรคบหรือไม่ควรจะมีแฟนอยู่ในวงการ
อืม
คือเป็นคนธรรมดาทั่วๆไป
แฟนเป็นปุถุชนคนธรรมดาไปถ้างั้นใช่
ดีกว่าไหม กับเหตุผลที่มันเลิกกันคนใกล้ชิดของเจลอนะคะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นปะ
อืม
มันดูยังไงอยู่นะ
คือถ้าเกิดมีเหตุผลว่าแบบเฮ้ยมีคนอื่นไปกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้นี่พอฟังได้แต่ว่าเหตุผลที่ต้องการจะเลิกคือเพราะว่าฝ่ายหญิงมีชื่อเสียง
อ่ะฮะ มีชื่อเสียงมากเกินไป
เออแปลกดี
ทำตัวมีชื่อเสียงมากเกินไปรู้สึกอึดอัดที่เวลาไปไหนมาไหนด้วยกัน
อือหือ เออ
ต้องการเป็นข่าวตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นคุณอย่ามีแฟนในวงการ
ถูกนี่ไงถึงบอกไงทำไมคุณไม่คิดก่อนเฮ้ยมันแปลกปะถ้าฉันเจอแบบนี้ฉันอาจจะต่อยหน้าทีนึงเลยนะ
อืม ค่ะ เออหนูอาจจะแบบด่าจน
เนี่ยนะ
ด่าจนเลิกเป็นผู้ชายเลยนะ
คือฟัง แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นการไม่ยุติธรรมต่อฝ่ายสาวเลยอะ
คงจะแบบคงจะแบบไอ้บ้าเอ้ยแกก็รู้ว่าฉันเป็นนักแสดงเป็นคนมีชื่อเสียงแต่แรกแกเลือกที่จะมาคุยกับฉันเองแล้วพอจะเลิกแกบอกว่าฉันมีชื่อเสียงมากเกินไปค่ะ
แล้วที่สำคัญคุณผู้ชมน้องเบลค่ะเขาตัดสินใจคบกันครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง X-Men
เออ
ปี 2011 มันใช้ระยะปีนี้คือปี 2014 จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปี
ถูก
3 ปี
3 ปีเพิ่งมาคิดได้เออแปลกจุง
ถึงแม้ว่าจะรักเลิกกันไปถึง2ครั้งแต่ก็ยังกลับมาคบกัน
ค่ะ เออเออ
ในระยะเวลา3ปีคุณผู้ชมที่ดูนะแต่สุดท้ายฝ่ายชายทิ้งไปบอกว่าตัวฝ่ายสาวเนี่ยเป็นดาราที่มีชื่อเสียงมากเกินไป
เออแก
นี่ไงแต่อีกด้านหนึ่งเขาบอกว่าไอ้เหตุผลเนี่ยมันไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วมันมีข่าวเลยแล้วมาว่านะคะตัวของนิโคลัสโลยนะคะโฮนี่เองนะคะแอบไปปิ๊งปังกับไลลี่คีโอดาราอินดี้หลานสาวคนสวยของเอลวิสเพรสลีย์ต่างหากล่ะ
อืมอืม เขาก็เป็นคนมีชื่อเสียงเหมือนกันนะ
ใช่ไง
เออ
และที่สำคัญนามสกุลเพสลีย์ใครไม่รู้จักเอลวิสเพรสลีย์
ถูก ดังจะตาย
ดังด้วยซ้ำดังแล้วก็รวยด้วย
อืม
นี่ไง คุณไม่ใช่แล้ว
ฉันว่าเหตุผลของเธอเนี่ยเราฟังไม่ขึ้นจริง
นี่ไงนี่ไงเขายังพูดว่าจากแหล่งข่าวที่มีการเชื่อมโยงโฮไปหาไลลี่คีโอนะซึ่งความดังเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเทียบกับความดังของโลเลนซ์เนี่ยไม่ได้สักนิด แต่ดันมีคุณสมบัติที่ผู้ชายชอบ แหล่งข่าวกล่าวว่าแน่นอนว่าเจนเจ็บปวดมาก เพราะรู้ๆกันอยู่ว่า เธอทุ่มเทมากขนาดไหนเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและเธอภูมิใจกับเส้นทางอาชีพของเธอเอามากๆ
ๆอืม
แต่ว่านิกคือก็หมายถึงนิโคลัสนี่นะคะ อยากได้ผู้หญิงที่ไม่ต้องการมีชื่อเสียงโด่งดังอะไรขนาดนั้น และไลลี่ก็มีคุณสมบัติพอดีใช่เหรอ
อืม
ถ้าบอกว่าเป็นหลานเอลวิสเพรสลีย์ใครไม่รู้จักมั่ง
ไม่มีใครไม่รู้จักแค่นามสกุลก็แบบดังก้องโลกละ
จริง ใช่ ใช่ไงเขาบอกว่าโฮนั้นแม้จะมีชื่อเสียง แต่เขาก็ยังปักหลักอยู่ในอังกฤษมากกว่าย้ายไปอยู่ที่ LA เรื่องเป็นเรื่องเป็นราวในขณะที่ไลลี่นะคะแม้ว่าจะเป็นคนลุงบ้านคนลุงขอโทษค่ะ
ค่ะ
เป็นคนลุงแซม แต่เธอก็ยังมาอาศัยอยู่ที่อังกฤษบ่อยๆนะคะ แน่นอนค่ะ และลิซ่านะคะมารีเพสลีย์เนี่ยแม่ของเธอเองเนี่ยก็เป็นลูกสาวของเอลวิสเพสลีย์อย่างนี้ยังไม่ดังอีกเหรอ
อืม
ด้วยเหตุผลอะไรนะคะ
ค่ะ
คือบอกไม่ได้อะคือเอาคุณผู้ชมฟังแล้วลองตัดสินใจเอา
เหตุผลฟังแล้วไม่ขึ้นอ่ะ
ลองคิดตามที่เราพูด เราฟังเองเรายังรู้สึกแบบเฮ้ยเราเจ็บนะ
อืม
ถ้าเราเป็นเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์เนี่ยเราเจ็บมากเลยนะ กับเหตุผลที่คุณอยู่กับฉันมา3 ปีด้วยว่า
ด้วยเหตุผลที่แบบเฮ้ย
คุณมีชื่อเสียงเกินไป
บ้าไปแล้ว
ผมรู้สึกอึดอัดที่เราผมไปไหนกับคุณ
ทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกนี่อยู่กันมาถึง3 ปี
นี่ไง
อุ้ย
เออนะ
ผู้ชายนะผู้ชาย
แต่กลับไปคบกับหลานสาวเอลวิสเพรสลีย์ด้วยเหตุผลว่าฝ่ายนั้นไม่มีชื่อเสียงเท่ากับฝ่ายแรก
เออ เหรอ
<laughs>
งงกับผู้ชายคนนี้
ถ้าเป็นฉันบอกในคำเดียวนี้ต่อยตาแหกเลยนะ
เออเป็นหนูแล้วด่าให้ไปเกิดใหม่เลยทีเดียวเออ
เออเอาว่ากันไปโอ้ยมึนนะ
ค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่คู่รักคู่นี้กันดีกว่าค่ะแอชตันคูเชอร์แล้วก็มิล่าคูนิสนั่นเองค่ะหากให้พูดถึงหนึ่งในคู่รักของคนดังที่กำลังหวานแหววมากที่สุดในตอนนี้เชื่อได้ว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยนะต้องมีคู่ของแอชตันคูเชอร์และพระเอกหน้าทะเลนกับมิล่าคูนิสค่ะนางเอกสาวคนงามรวมอยู่ด้วยแน่ๆเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะคะมีข่าวเต็มไปด้วยสีชมพูหลายต่อหลายครั้งด้วยกันค่ะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะก็มีข่าวลือกันว่าทั้งคู่เนี่ยเตรียมจะแต่งงานกันแล้วเร็วๆนี้นั่นเองค่ะอย่างที่รู้กันดีว่าคูเชอร์กับคูนิสเนี่ยเริ่มคบหาดูใจกันตอนที่ฝ่ายชายเนี่ยนะคะมีปัญหาบาดหมางกับเดมี่มัวร์ค่ะดาราสาว
ค่ะ ค่ะ อืม เออ
2,000 ปีเมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนปี 2012 หลังจากทั้งคู่เนี่ยนะคะเคยร่วมงานกันสมัยเล่นซิทคอมเรื่อง
ค่ะ
That 70 Show ซึ่งความรักของพวกเขาเนี่ยก็หวานแหววมาโดยตลอดเลยค่ะจนถึงขั้นมีข่าวว่ามั่นหมายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยกระทั่งล่าสุดค่ะมีวงในเนี่ยมาบอกกับ
เรียบร้อย ค่ะ
radaronline.com ค่ะเว็บไซต์ข่าวสารของวงการบันเทิงชื่อดังว่าทั้งคู่เนี่ยนะคะเตรียมจะลั่นระฆังวิวาห์กันในช่วงเดือนกรกฎาคมปีหน้านี้เพราะว่าตอนนี้นะคะเล็งที่จะคลอดลูกเนี่ยให้ออกมาก่อนหลังฝ่ายสาวเนี่ยตั้งท้องมาได้นานพอตัวค่ะงานแต่งเนี่ยก็จะมีขึ้นในเดือนกรกฎาคมปีหน้าซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะพวกเขาเนี่ยอยากพุ่งสมาธิไปการที่มีลูกสาวเป็นอันดับแรกแล้วก็เป็นคนแรกดังนั้นเนี่ยการจัดงานในซัมเมอร์หน้าเนี่ยจึงดูได้ว่ามีเหตุผลที่สมควรแล้วก็พอที่จะฟังขึ้นนั่นเองค่ะ
อ่าฮะ ค่ะ ใช่อือฮึ
แล้วงานนี้เนี่ยค่ะเขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยค่ะว่ามันจะล่ม
อ่ะฮะ
เพราะว่าครอบครัวของพวกเขาเนี่ยเปิดไฟเขียวให้แต่งงานกันได้ พ่อแม่ของแอชตันเนี่ยนะคะเป็นคนที่ติดดินสุดๆและพวกเขาเนี่ยนะคะก็รักมีล่านั่นเอง
อืม
พวกเขาเนี่ยดังมาด้วยกัน ดังนั้นเนี่ยเธอเลยทำให้แอชตันเนี่ยยังติดดินได้ ซึ่งในทางกลับกันแอชตันเนี่ยก็ช่วยมีล่าได้เช่นเดียวกันด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
จากการที่ทั้งสองคนเนี่ยชอบความเป็นส่วนตัวมากๆ และมักจะอยู่ห่างจากวงการฮอลลีวูดทำให้วงในเนี่ยนะคะ เชื่อได้ว่าเวลางานแต่งของพวกเขาเนี่ยจะมีแค่เพียงเพื่อนสนิทกับครอบครัวทั้งสองฝ่ายเท่านั้นที่จะได้เป็นแขก
ค่ะ อืม
พวกเขาเนี่ยจะไม่ทำอะไรที่มันใหญ่โต และจะไม่ทำอะไรที่มันซับซ้อนเหมือนปาร์ตี้งานแต่งเนี่ยนะคะจะมีนักแสดงจาก
ค่ะ
That 70 Show เนี่ยมาร่วมงาน เพราะว่าพวกเขาเนี่ยสนิทกันมากๆนั่นเองค่ะ
คือพูดง่ายๆเลยนะบางทีเรื่องของความรักเนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของคนสองคนและที่สำคัญในแอสตันคูเชอร์กับมิล่าคูนิสนะคะต้องบอกว่าตอนนี้ตัวมิล่าเองก็ท้องได้หลายเดือนแล้วที่ท่านนำเสนอไปนะแน่นอนนะคุณผู้ชมท้องขนาดนี้นะคะถ้ายังไม่แต่งงานน่ะก็มันก็ดูกระไรอยู่นะแต่ถึงไม่แต่งแต่บางคู่นะเขาก็บอกว่าการจดทะเบียนสมรสหรือแม้แต่พิธีนะคะก็ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าคนสองคนนะคะพูดง่ายๆอ่ะ
อือฮึ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ ถูกต้อง อือฮึ ใช่ บางทีแบบในทางกลับกันแต่งงานใหญ่โตเลิศหรูอลังการ
ใช
คือแต่งกันไปปุ๊บอยู่กันไม่ถึง2-3
่
เดือนอ่ะมีปัญหาซะแล้ว
อ่ะ นี่ไงไม่ถึงปีเพิ่งเลิกไปก็มีอะไรประมาณแบบนี้นั่นเองนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อือฮึ
นะก็เลยบอกว่าและที่สำคัญแอสตันคูเชอร์เนี่ยเป็นคนที่ติดดินเอามากๆคือเป็นคนที่นะคะสามารถนะคะเดินถนนเนี่ยใช้คำพูดนี้นะเดินถนนเดินตลาดหรือเดินในที่ชุมชนเนี่ย
ค่ะ อืม
เป็นเรื่องปกติของเขามากจะพบเห็นเขามากๆเลยตามสวนสาธารณะนะคะ
คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้คิดว่าเฮ้ยฉันเป็นดาราดังนะ
ถูกต้อง
ฉันแบบเฮ้ยเดินตลาดไม่ได้ เปื้อนดินเปื้อนโคลนไม่ได้
อ่ะ ใช่ใช่ถูกต้องค่ะและที่สำคัญค่ะเพราะความติดดินของเขาไง
อือฮึ
เลยทำให้ตัวมิล่าคูนิสนะคะซึ่งเคยร่วมงานด้วยกันต้องบอกว่าตัวเธอเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่นะชื่นชอบความนะคะอิสระนะคะคือเธออยากไปไหนเธอก็ไปเธออยากไปช็อปตรงไหนเธอก็ไปเธออยากจะกินอะไรเธอก็กินโดยที่เธอไม่ได้แคร์ว่า
ค่ะ อืม คือทำตัวเหมือนแบบบุคคลธรรมดา
ใช่โดยที่เธอไม่ได้แคร์ว่าเฮ้ยฉันเป็นซูเปอร์สตาร์นะ
อือฮึ
ฉันต้องเลิศหรูกินอาหารบน
ถูกต้อง
โรงแรมนั่งรถ
ถูกต้อง